สวัสดีครับเพื่อนๆขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง วีเอ็นพี มีเรื่องเล่า ตอนนี้ผมขับรถอยู่บริเวณถนนเลียบด่วนกาญจนาฝั่งตะวันตก ก็เลยด่านบางครุสองนะครับ มาสักประมาณ ร้อยสองร้อย เมตร ก็จะพาเพื่อนๆมาดูก่อสร้างถนน หมายเลขสามเก้าศูนย์สองนะครับ หรือว่า ถนนเลียบด่วนกาญจนาฝั่งตะวันตก ก็ดูป้ายซะหน่อย โครงการก่อสร้างทางหลวงหมายเลขสามเก้าศูนย์สอง ทางบริการด้านนอกของ ทางหลวงหมายเลขเก้านะครับ ก็คือทาง เลียบด่วนนะ เรามักจะเรียกกันว่าถนนเลียบด่วน วงแหวนตะวันตก ช่วงพระประแดงนะครับ บางขุนเทียน ระหว่างหลักกิโลเมตรที่ศูนย์ถึง สิบสามบวกหกศูนย์ศูนย์ ระยะทาง สิบสามจุดหกศูนย์ศูนย์ กิโลเมตร บริเวณด่านเก็บเงินบางครุสอง จนไปถึงทางแยกต่างระดับบางขุนเทียน เขาก็มีการวางท่อระบายน้ำบ่อพักคอนกรีตเสริมเหล็กสำเร็จรูป ตอนนี้ผมมาถึงบริเวณแยกเลียบด่วนนะครับ ถนนประชาอุทิศ นะครับ ตรงนี้ ก็มีถนนประชาอุทิศ ตัด ก็เดี๋ยวข้ามไปอีกฝั่งหนึ่ง ก็จะเป็นการขยายทางวิ่งนะครับ ตอนนี้ก็มีอยู่สองช่องนะ ก็จะขยายเป็นสี่ช่อง ด้านหน้าก็เป็น สะพานข้ามคลองรางขมิ้น สำหรับโครงการก่อสร้างทางหลวงหมายเลขสามเก้าศูนย์สองนะครับ หรือว่าถนนเลียบด่วน กาญจนาวงแหวนฝั่งด้านทิศตะวันตก เขาก็จะเริ่มสัญญาวันที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สิ้นสุดสัญญา วันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระยะเวลาก็อยู่ที่ เก้าร้อย วัน วงเงินก่อสร้างนะครับ ห้าร้อย แปดสิบสองล้าน เจ็ดแสนสามพันบาท ผู้รับเหมาก่อสร้าง ก็บริษัทชทวีก่อสร้างจำกัด ฟ้าก็จะดูมืดๆสักหน่อย เพราะว่าช่วงนี้ก็พายุเข้าตลอดนะครับ ไปถ่ายคลิปก็ จะดูมืดๆ ด้านหน้าก็เป็นไฟแดงนะครับ ตรงนี้ก็เป็นแยก ถนน ประชาอุทิศเจ็ดสิบหกนะครับ ด้านขวานะครับเป็นซอยพุทธบูชาสามสิบหกตรงนี้ก็ออกไปถนนพุทธบูชาได้ ก่อนที่จะมีการก่อสร้างก็มี ช่วงหนึ่งนะครับถนน ก็มีปัญหามากๆเลยนะเป็นหลุมเป็นบ่อนะครับมี ผู้ใช้รถใช้ถนนนะครับก็ร้องเรียนกันมากมายเลย ถนน เป็นหลุมเหมือนแบบ ดวงจันทร์เลย ตอนนี้เขาก็มาปรับปรุงนะครับแก้ไขแล้วก็ขยาย ช่อง ทางวิ่งให้กว้างขึ้น ก็ยังมีปัญหาเรื่องฝุ่นอยู่นะฮะมีฝุ่นแล้วก็ พื้นผิวถนนที่บางจุดก็ยัง ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามีการก่อสร้าง ฝนตกมาก็จะ ถนนก็จะ เละหน่อยนะครับถ้าเกิดไม่มีฝนตกลงมาก็จะมีฝุ่นเยอะ ย่านนี้ก็จะมีหมู่บ้านขนาดใหญ่ อยู่หลายหมู่บ้านนะครับ มีตลอดนะเส้นทาง สำหรับถนนเลียบด่วนกาญจนาฝั่งตะวันตกนะครับก็ยังมีคนงาน มีคนงานก่อสร้างอยู่นะ ส่วนใหญ่แล้วนะครับ หลายพื้นที่ก็ยังมีคนงานถึงจะไม่มากนะแต่ก็มีการก่อสร้างไปเรื่อยๆ ก็จะมีปัญหาก็จะเป็นรถไฟฟ้านะครับรถไฟฟ้านี่ก็จะไม่ค่อย จะมีการก่อสร้างแต่ก็ยังมีเป็นบางสถานีนะครับแต่ว่าจะน้อยมาก ตอนนี้ เอฟ ซี รถไฟฟ้านะครับ ก็จะเหงาๆหน่อย ตรงนี้ก็เป็นสะพานข้ามคลองหัวกระบือ แถวนี้นะครับมีมีลิงนะลิงแสม เนี่ยอยู่ด้านขวามือนะครับเนี่ยตายรถอยู่นะ ลิงแสมอยู่ตามรถนะครับรถก็มาจอดเนี่ย ลิงก็อยู่บนรถ เมื่อก่อนเยอะกว่านี้นะครับก็เริ่มลดลงนะ ที่อยู่ก็เหลือน้อยลง ข้ามมาเป็นคลองสนามชัย ด้านหน้าก็เป็นถนนบางขุนเทียนชายทะเลนะครับที่มาจากพระรามสอง ตรงนี้ข้ามไปไม่ได้นะครับยังไม่มีสะพานนะเขากำลังทำสะพานอยู่ นะครับต้องกลับรถนะผมกลับมาแล้ว กลับมากลับรถมาแล้วก็มาเลี้ยวเข้านะครับ เขาก็จะมีการทำสะพานข้ามมา ตอนนี้ถ้าจะมาอีกฝั่งหนึ่ง ก็จะมีถนนบางขุนเทียนชายทะเลตัดนะครับก็ต้องไปอ้อมใต้สะพาน ด้านซ้ายแล้วก็วกกลับมา ตรงนี้ก็มีทางน้ำ ก็ต้องทำสะพานนะครับข้าม ข้างหน้าจะเป็นทางแยกนะครับดูแล้วสร้างเป็นยกระดับบริเวณใกล้แยกก็เป็นแยกสแกงาม เดี๋ยวผมหยุดตรงนี้นะครับ เพราะว่าด้านหน้าอีกประมาณ ไม่เกินห้าร้อยเมตรนะครับจะเป็นด่าน ผม หยุดคลิปตรงนี้เลยนะครับ ระยะทางที่วิ่งมาก็เกือบๆจะสิบสามกิโล ก็มาถึงนะครับด้านหน้าแยกสแกงงาม เดี๋ยวผมเลี้ยวกลับเลยนะครับ ตรงนี้มองดูแล้วก็เป็นจุดที่เขาสิ้นสุดการก่อสร้างในช่วงนี้ นำมาฝากกันนะครับโครงการก่อสร้าง ทางหลวงหมายเลขสามเก้าศูนย์สอง ถนนด้านนอกของทางหลวงหมายเลขเก้านะครับหรือว่าวงแหวนกาญจนาฝั่งตะวันตก ช่วงพระประแดงบางขุนเทียน ระยะทางก็สิบสามกิโลเมตรนะครับ ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอขอบคุณสำหรับการกดติดตาม ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ